ตอนเย็นๆก็จะมีผู้ปกครองพาเด็ก พาบุตรหลานมา ออกกำลังกายกันนะครับ อ่ามา เล่นในสวนนี้นะครับผม ป้าสมโอก็สวัสดียะอบนะครับคุณหวึงก็เรียบร้อยคือ <laughs> ไล่ออกจากบ้านดีไหม <laughs> คุณจูบอกนะครับเรียบร้อยคือเรียบร้อยเรียบร้อยครับ เวลาพูดตรงนี้ก็จะอีกแบบ <laughs> จะดูพูดเก่งนะนะนะ นะ ครับน้องสองเล่สวัสดีป้าสมโอด้วยนะครับทักทายกันนะครับรอบๆบ้านนะครับ คุณป้าสมโอบอกว่าพนัสนิคมอากาศดีนะครับฝนไม่ตกนะครับคุณจูนะครับ จูบอกว่า ติดตามแอดเวิงเสมอค่ะน่ารักน่ารัก อย่าถือสาคนบ้าๆนะคะ <laughs> วันนี้จะเดินไม่ไม่ไม่ครบเอ่อสี่กิโลนะครับ จะเดินประมาณสักสามโลครึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไป ออกไปด้านประตูนี้นะฮะออกไปซื้อโจ๊กนะครับ ที่สวนพฤกษ์นะครับผม ก็เลยเดินไม่สุดทางนะครับ เดี๋ยวจะแว่นออกไปด้านขวามือนะครับผม คุณจูก็ แอดป้าส้มโอสวัสดีค่ะน้องสองเล่ก็บอกว่าสาวเหวิงนั่งรถมาหรือนั่งเครื่องมาครับอ่านะครับผม นั่งรถหรือนั่งเครื่อง ตอนนี้มีรถไฟไปถึงสปป.ลาวแล้วนะนะครับ อ่ารถไฟนะครับ การรถไฟก็เปิด เส้นทางรถไฟไปถึงลาวแล้วเนาะมีคนไทยไปเที่ยวกันเยอะเลยนะครับผม เพื่อนผมใน Facebook ก็ไปเที่ยวกันนะครับ อ่าพี่นีพี่เนียนอะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่ผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยไม่ชอบไป เมืองไทยดีกว่า <laughs> จวกเรียบร้อยแบบ ใส่ตะกร้าเตรียมซักค่ะแอดเวิร์งนะ <laughs> อ๋อเสื้อผ้าที่ใส่ตะกร้าเตรียมซักมันก็จะ ยับยับยุยี่นะครับมีกลิ่นด้วยเนาะ <laughs> คุณจำรูนก็เย็นนี้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายนะครับคุณจำรูนนะครับ ขอบคุณมากครับทำงานอย่างมีความสุขนะครับคุณจำรูนนะครับ เดินทางสะดวกสบายปลอดภัยนะครับ พกร่มไปด้วยพกร่มไปด้วยอย่าลืมนะครับผม ครับป้าส้มโอก็สวัสดีน้องสองเลขค่ะนะครับผม คุณจูก็แอดสันนีสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะ อ่าพาเดินกันไปนะครับ ครับพี่ซันนี่หัวใจกดกอดมาให้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ คุณหวึงก็ขับรถก่อนค่านะครับ พี่ๆนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ คุณหวึงนะครับ อ่านะครับ สวยสวยสวย สวยสวยสวยนะครับ จูก็อ้าวจำรูนเรายังไม่ได้มีเรื่องกันเลย รีบไปละรีบวิ่งหนีแล้ว <laughs> คุณจำรูนมาตั้งแต่ต้นไลฟ์เลย <laughs> นั่งตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะเดินออกด้านด้านขวานะครับ เดี๋ยวจะเดินออกด้านขวาว่าจะไปซื้อโจ๊ก ที่สวนพฤกษ์นะครับ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะครับเพื่อนๆที่มาใหม่นะครับ ครับคุณจูก็บ๊ายบายแอดวึงนะครับ และก็แอดจำรูนนะครับผมครับคุณวึงบอกว่าพี่ต้อมเดินไปเห็นชื่อวึงเต็มสวน สาธารณะเลย เห็นชื่อวึง <laughs> ครับคุณวึงก็หัวเราะครับทุกลมหายใจออกมามีแต่ชื่อวึง <laughs> โอ้ยมามาส่งไอ้นี่อีกมาส่งอะไรนะ ส่งภัยส่งภัย ปิดท้ายด้วยนะครับ คุณวึงนะครับผม <laughs> อ่าเดินต่อเดินต่อนั่งแป๊บเดียวนะครับ เดินต่อเดินต่อนะครับ ได้แค่สามกิโลครึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้รวมเส้นทางกลับไปด้วยนะครับ สี่กิโล <laughs> นี่ครับรูปพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงสวยนะครับ สวย นี่ตรงนี้นะครับ